เอ้าว่าไงครับวันนี้เรามาทำอะไรกัน คุณอยากเห็นอะไรคุณอยากเห็นอะไร คุณรู้ไหมว่าผมมาทำอะไรวันนี้ คุณบอกว่าผมใส่ไม่ได้เวลาไหนคุณใส่ไม่ได้แต่ผมนี่ใส่เวลาผมว่าง คุณว่างไหม ถ้าคุณว่างคุณก็ใส่ไปสิ ดินเป็นไรนี่นี่นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ คุณเห็นไหมเนี่ยอะไรต้นข้าว ต้นข้าวมันก็เหมือนคุณนั่นแหละคุณยังหิวข้าวเลย เวลานี้ผมก็มาให้อาหารเย็นข้าวไงครับ ดินมันเป็นอย่างเงี้ยคุณทำไง ดินมันก็มีอาหารเราก็ต้องใส่อาหารให้ต้นข้าวของเรา ใส่ยังไงล่ะนี่นี่คุณดูคุณดูนี่อาหารเม็ด เราก็กินข้าวมันก็เป็นเม็ดคุณจะทำยังไงคุณก็เอาให้ดินไปดิเนี่ยใส่ไปดิเนี่ยหว่านไปเลย ดินมันหิวข้าวคุณก็ใส่ไปใส่ไปต้นข้าวมันก็หิวอาหารมันอยู่ในดินในเมื่อดินไม่มีอาหารให้ต้นข้าว คุณจะได้ผลผลิตยังไง แล้วคุณก็บอกว่าโอ้ยลงเสียข้าวผมไปมันไม่ใช่เม็ดข้าวมันลีบ แต่คุณใส่เนี่ยคุณอยากรู้ไหมของใครของใครมันไม่ใช่ของผมแต่เป็นของพีเคเขาให้มา เขา วิจัยมาให้คุณก็ใส่ไปดิ คุณบอกว่ามันเหมือนกันไหมไม่เหมือนครับผมบอกเลยว่าไม่เหมือนอันนี้ของใครคุณรู้ไหม จุฬาเขาวิจัยมาให้เขาทดลองมาให้เขาไม่ได้ทำแค่วันนี้พรุ่งนี้เขาวิจัยมาเป็นปี กว่าจะได้มาเป็นอาหารให้กับพืชของคุณเนี่ยคุณใส่ไปดิ ข้าวปีหนึ่งอ่ะคุณทำได้เท่าไหร่ คุณจำไว้เลยว่าคุณได้เท่าไหร่แต่คุณมาใส่เนี่ย เดี๋ยวคุณจะงงว่า ข้าวมันมาจากไหนคุณใส่ไปเลย ใส่ยังไงคุณก็หว่านไปสิ แต่ก่อนคุณใส่อะไรคุณก็ใส่ไปสิคุณแค่เปลี่ยนมาใช้อันนี้แค่นั้นเองเนี่ยแค่เนี้ย แค่เปลี่ยนมาใส่ของ PSK 2005 คุณจำไว้ นี่แหละ ของดี ของใหม่ของแมลงคุณยังอยากกินของใหม่ๆเลย คุณอยากกินแต่ของเดิมๆคุณไม่เบื่อไงโถ่ใส่ไปดิ เนี่ยใส่ไปดิ ห่อแค่เนี้ยคุณคิดว่ากี่บาท ห่อแค่เนี้ยคุณคิดว่ากี่บาท20ผมบอกเลย คุณไปกินเหล้ากินเบียร์แพงกว่านี้อีก เนี่ย โอ้เทไปดิหวานมีคุณจะเสียดายทำไมเนี่ย เมื่อถึงเวลาคุณก็ได้คืน ผลผลิตเพิ่มขายได้เงินโอ้คุณจะไปทำอะไรเงินอะเงินเหลือ ว้าว ยากตรงไหนแค่หวานแค่เนี้ย หวานไปสิเนี่ย หวานไปเลย ดินเหรอบ้านคุณเป็นดินแบบไหนผมบอกเลยว่าเนี่ย เหมาะสำหรับดินที่คุณทำ บอกเลย มันไม่ใช่แค่ตรงนี้คุณทำตรงไหนมันใส่ได้หมดผมบอกเลยใส่ได้ทุกพืช ผมอยากจะไปใส่ให้คุณยังเลย ใจน่ะใจอ่ะ เราต้องลองของใหม่ๆคุณชอบของใหม่ไหมล่ะ คุณเปลี่ยนของใหม่นะคุณจะมีความสุข อย่าไปเปลี่ยนเมียเดี๋ยวเมียจับได้ งานเข้าเลย งานเสีย ไม่อยากจะพูดบอกตรงๆทำเลยดีกว่าเปลี่ยนเลยชีวิตคุณจะเปลี่ยนเหมือนอย่างที่คุณเปลี่ยนสิ่งเอาใหม่ๆเนี่ยใส่เข้าไปในดินคนเนี่ย ใส่เข้าไป แล้วคุณนึกดูว่า ผลที่ได้รับจะขนาดไหนเกินที่คุณคาดผมบอกเลย เหนื่อยไม่อยากคุยแล้วแค่นี้แหละไปดีกว่าผมไปทำเองนะ ผมเหนื่อยแล้ว